เรามีชุดคุกปะ
บังมี่เป็นไรบังมี่
เก็บรถกันหนึ่ง
ปืนหาย เหี้ยปืนหาย
สวยมากพี่ชาย
ไหนพิมพ์ดิไดมาเฮวินร้อยน้องชายโค้ดดิปักโค้ดดิปักโค้ดดิน้องชายจบละ ปักโค้ดหน่อยเร็วปักโค้ดหน่อยน้องชายเร็วน้อง ปักโค้ดหน่อยน้องชาย เชีย
พี่เกตชนะยืนฝั่งไหน
ฮะ
ชนะยืนฝั่งไหนครับพี่ชาย
ฝั่งไหนก็ได้ ฝั่งไหนก็ชนะเหมือนเดิม ปักโค้ดน้องชาย ชิวๆไม่คิดอะไรน้องชาย
แม่งใส่โค้ด
50 ใบ
1173
เอานะ ถามน้องมันยังมันถามน้องมันยัง
ให้เวลาเขาไปพัฒนาตัวบ้างดิ
ฮะ
อุ้ย
อุ้ยอันนี้พี่ก้าวพูดเองนะผมไม่เคยเห็นพี่ก้าวพูดอย่างนี้นะ
กูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ
ตั้งแต่เข้าแก๊งมาผมไม่เคยเห็นพี่ก้าวพูดอย่างนี้นะ
ของขึ้นดิของขึ้นดิ
ขอแชมเปญหน่อยครับบ่อย
ฮัลโหลครับต่อเอาอะไรครับวันนี้เดี๋ยวเทแชมเปญปี84ให้
เมื่อกี้พี่ก้าวกระซิบมาบอกว่าเดี๋ยวหลังประมูลรถเดี๋ยวพี่ก้าวจัด meeting ให้
อุ้ย
จริงป่ะอยากเจออยากเจอมีอีกรอบ
เอากี่คนวะเอ็น
ไอ้รามเป็นไรเนี่ย
กินตังมีเหรอ
ไม่รอบที่แล้วไม่หอมแก้มเลยเดี๋ยวหอมแก้มรอบนี้นะ
น่ะ
กูไม่ได้ส่งพี่เกตเลยแหละ
อันนี้พี่เกดไม่ได้ยิน
เราถามเดี๋ยวว่าจะเอาต่อเปล่า เดี๋ยวบอกจะเอาต่อเนี่ย
มันไม่ไหวอะไรมันว่ามึง
ได้ไงเหรอ
เอมี่เติมน้ำมันรถหน่อย91เต็มถังไม่ต้องทอนน้อง
อะไร
พี่เปาเขาบอกว่า
มันขาบ
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับไม่มีนะเฮ้ยอะไรพี่แจ็คไม่เอาเฮ้ย
พี่แจ็คครับไม่มีครับพี่
มีน้องมี
แจ็คอะไรพี่แจ็คอะไรไม่มีพี่แจ็คอะไร
ครับพี่แจ็คครับพี่
ไม่เอาหรอกงานหืมไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก ไม่เอาหรอกงานหืมพอแล้วเฮ้ย
เอ้ยจะตีกันพี่แก๊งอื่นจะตามของเราทันแล้วเนี่ย
โหเราเล่นเกมเดียวกันเราทะเลาะกันเองทำไม
เล่นเกมก็เกม
มึงไปถ่ายมึกดิไปถ่ายมึกดิไปถ่าย
เราเล่นเกมเดียวกันเราทะเลาะกันทำไมพี่เจษพี่ผมงงพี่เจษ
หน้าคุกเสียวจัดเลย
มึงถามมึกอะถามคนชื่อ
ไปถ่ายมึกอะไปถ่าย
หมวกก็ซื้อในร้านค้าในเมืองเดียวกันจะตีกันทำไม
เราเล่นเกมเดียวกันเราทะเลาะกันทำไม
เปลี่ยนร้าน
มึงไปถ่ายมึกนู่นไม่ใช่พวกกูไปถ่ายมึกนู่น
อะไรครับอะไรครับ
การที่เราตีกันอ่ะเรารักกันเราเป็นตัวละครเฟรเหมือนกัน
พี่ตั้มพรุ่งนี้10 โมงพี่ตั้ม
เราเป็น
ไอ้ตั้มมันใส่กูพังเกินไปละเดี๋ยว
ไม่
พี่เปาทำไมเวลาพี่โดนลากพี่ไม่ค่อยพกบัตรประกันปืนอ่ะพี่เปา
กูพกตลอดไอ้สัตว์
เราต้องรักกันเว้ย
เอาเหรอพี่โทษทีพี่
เกมเดียวกันเราห้ามตีกันเว้ยตีกันแล้วมันเป็นแบบทะเลาะกันแล้วมันจะ
รามทำไมรามเล่นลี่รามไม่พกเมียรามระวังนะเมียหลุดนะ
ไม่รู้ไหมทำไมพกเมียจะเอาเมียเพื่อนไง
ใช่เหรอ
เออเนี่ยเอาเมียเพื่อนอ่ะชอบเลย
ไอ้เหี้ย
จะต่อไป
เอาไหนพี่บี้นะ
อะไรพี่แจ็คอะไรเนี่ย
ปืนหาย
พี่แจ็ค
ไอ้เหี้ยปืนกูหาย
ขอเอาเมียน้องนะ
ไม่ปืนกูดิปืน
รามเมียมึงกูขอไม่ไหมกูไม่ไหวราม
อะไรนะบัตร
บอลเลขอะไร
ปืนกูหายครับ
ครับ
เลขอะไรนะ
ปืนกูหายครับ
456ครับ
ไอ้เหี้ยปืนกูหายกูลืมบัตรเข้าตัวปืนกูหาย
หายก็เฮียได้หลุยชั่วปอไหน
หายเหี้ยปืนหาย ตัวละไอ้เหี้ย
ใช่มัน
มาเชียร์กูเหลือบวกศูนย์
ไปเรื่อยหลุย
โอ้
จะได้ไปจะได้ไปนอน
พี่ตั้ม
น่าจะโดนต่อพี่
โดนต่อ
วันนี้เขาอยู่เยอะจังวะไอ้เหี้ยปกติไปแล้ว
ตอนนั้นต่อ
ฮัลโหลครับอาวุธหายทุกชิ้นนี่นับกี่บูครับสภา
หนัก
ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกันนะ
รถขั้นหมดเลยครับ
เอาต่อก็ได้แล้วแต่เขา
เห็นภาพ11อ่ะพี่ชาย
อยากเอาต่อเอาต่อได้
แค่นี้เขาก็นั่งปั้นน้ำตา
พี่แจ็คอยู่ไหนวะพี่แจ็คอยู่ไหนวะ
ที่นี่น้อง
หิวข้าวเหรอพี่
อ้าวเหรอ คุยเลยไหมครับคุยเลยก็ได้ครับจะได้จบ
เอ้าไอเปียกฮัลโหลไอเปียกมันอะ
ว่าคุยแล้วนะครับทั้งสองฝ่ายเลย
เห็นว่ายังมีเอาต่อไหมครับ100 ใบเมื่อกี้
ติด ไอติมได้ไหม
ไม่เอาครับ
โอเค
พอแล้วครับ
โอเคครับไม่มีอะไรจะคุยกับพวกผมไหมครับหลังจากที่คุยสภาเนี่ยมีอะไรจะคุยกันไหมคุยกันสักหน่อยไหม
ใครจะคุยอะไรครับมีใคร
ไม่คุยใช่ไหมคือจะจบแบบนี้ใช่ไหม
หรือเปล่า มีใครจะคุยไหมครับน้องๆเราอ่ะ
คุย
คุยไหมมันจะได้แบบ
จะได้เคลียร์ไหม
มันต้องคุยเพราะว่ามันหนัก
มันค้างคานะผมบอกก่อนนะ
มันหนัก
ไม่งั้นนะ
แจ็คติดกับใครครับ พูดได้เลยนะ
ติดกับหมึกครับ
น้อง
แค่หมึกคนเดียวเลยที่เข้ามาล่าสุดคนเดียวเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับกัน
เหมือนเขาแบบ
ไอ้หลุยด้วยไอ้หลุยไอ้หลุยมานี่ดิไอ้หลุย
ผมก็ติดเหมือนกันครับ ผม
มานี่มานี่มานี่เลย
ทำไงครับพี่
ไอ้หลุยมานี่มานี่เลยมานี่แป๊บนึง
ติดตู้ทำไงครับอ๋อเอาเหรอครับพี่ว่าไงพี่ตั้ม ติดกับพี่ตั้มอะครับ
ไม่มี
ติดตู้ทำไง
ซื้อเนี่ย
ครับสภาติดตู้
พิกออฟเลยครับให้เพื่อนช่วยพิกออฟเลย
ไหนตู้ซื้อ
ลองถามมึงก็ได้นะครับ
อุ้ย
ว่าไงครับแจ็ค
จะลุง
มึงเห็นมึงจะเอาต่อไหมเหรอครับมึงจะเอาต่อไหม
เอาอะไรครับ
อ้าวเห็นน้องในวอลบอกไง
เอาผมอีกแล้วเหรอโอ้โหเอาแล้ว
เอาแล้วงั้น
ผมอีกแล้วผมทุกเรื่องเลย
อ้าวก็เห็นหมึกชอบพูดอะไรแบบนี้ออกมาไง
ยังไม่ได้พูดเลยเลยครับ ยังไม่ได้พูดเลยเลย
ไม่ให้น้องในวอลบอกมาผมก็ได้ยินมาอีกทีแต่ว่าไม่เอาก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า
แต่ผมยังไม่ได้พูดเลยเลยครับแจ็ค
โอเคครับโอเคโอเค
ครับผม แหมผมทุกเรื่องเลย แย่จริง
ไม่เดี๋ยวคุยเคลียร์ๆก็ได้หมึกแบบอย่าเพิ่งแกล้งบ้าเดี๋ยวคุยกันก่อนจะได้เคลียร์
ไม่ใคร
รามใจเย็นรามรามน้องใจเย็นราม
เอางี้
ตัวดีตัวดี
ไม่
แย่แล้วเขาแย่แล้วรามบอกแล้ว
ตัวดีตัวดีพี่
มันก็คงต้องปรับความเข้าใจกันใหม่
พี่รามพี่รามมาเลยนะครับ ติดกับพี่รามครับมานี่นะ
เดี๋ยวหลุยแป๊บนึงดูไปแล้วที่หลังน้องมาที่หลังฟังก่อน
มันอาจจะต้องปรับความเข้าใจกันใหม่หน่อยเพราะว่ามันเกินขอบเขตไปนะรอบนี้การตีกันอะ
ไว้ตายแล้ว
ไม่ใช่แค่ฝั่งผมแล้วก็มันก็ทั้งคู่อะ
กูพูดแค่ตรงนี้นะไอ้
คุยกับหมึกเลยก็ได้
ที่บอกว่าตำรวจนมผง
หมึกมาคุยเลย
ครับผมแจ็คว่าไงครับ
ไม่ก็เรื่อง
ความเข้าใจอะไรครับ
เรื่องที่ผ่านมาก็มันก็ถือว่าไม่มีอะไรแล้วกันครับ แต่ว่าก็มันคือถ้ามันไม่มีรอบหน้าแล้วกลับมาคุยกันปกติมันก็ได้ มันไม่มีปัญหาหรอกครับแค่นั้นเลย ก็คือ ผมก็ไม่ได้ชอบย้อนอดีตไปหรืออะไรพวกนี้หรอก
ครับผมไม่ชอบเหมือนกันครับ แต่มีหลาย ๆ คนชอบย้อนอดีตไปนั่งแตะนั่งอะไรกัน
นั่นแหละก็คือเรื่องแซะเนี่ยมันน่าจะจบไปแล้วเพราะเราคุยกันไปแล้ววันเนี้ยไม่น่ามีปัญหากันละก็คุยกับแอดมินไปแล้วก็จบไปแล้วแหละถูกไหมครับใช่ปะก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ครับพี่ถูกครับ
เพราะว่าตรงนั้นผมก็ไม่เจอแล้วครับ ฝั่งผมก็ไม่เจอแล้ว
โอเค
ใช่ไหม SMD เจออะไรอีกปะ
ไม่เจอนะครับพี่แจ็ค
หลังจากที่คุยตรงนั้นจบไป
แบบรักกันครับพี่รักกันครับ
ใช่ใช่ครับรักกันดีกว่าครับ
ไม่มันมียังมีเหยียดมีอะไรอยู่เลยมัน
เอ้ยอันนี้คือยังไงคือจะคุยแบบยังไง
อะไรคุย
จะเอายังไงจะคุยยังไงจะคุยยังไง
ตั้มกดเลยเนี่ย
มึงไม่ต้องพูดอย่างนี้หรอกจริงๆแล้วอ่ะหรือถ้ามันยังไม่เออมัน
ที่หลุยว่าเลย
ยังไง
ไม่ตั้มก็ให้เขาคุยกันดีตั้มก็ให้เขาคุยกันแค่นั้นเองให้แจ็คคุยกับมึงก็ได้
ไม่ต้องฟอร์มไม่ต้องฟอร์มรับหลังก็พูดอีกแบบ
พี่ตั้มรักพี่เหมือนเดิมแหละพี่ใจเย็นดีกว่าพี่ตั้ม
เอาเย็นตาม
ผมพูดได้ว่าเรื่องเขาด่าพวกผมแก๊งทรงแก๊งเสกอะไร
พูดดิว่าติดใจก็พูดดิ
โฮพูดเลยโฮผมติดใจครับที่บอกแก๊งเก่าผมแก๊งเสกอะไรอ่ะที่ด่าผมแก๊งเสก
ใครพูดอ่ะโฮใครพูดอ่ะ
ยอดหลุยพูดครับหลุยพูด
เอาหลุยยังไง
เกินไป
ครับพี่
มันควรพูดไหมเนี่ย
ไม่ควรครับพี่พลาดครับมัน
โอเคไม่เป็นไรครับ
ไม่มีแล้วผมก็ติดด้วยครับ ผมติดด้วย ถ้าผมติดด้วยเหมือนกันครับ
เดี๋ยวจริง
เอ้ยโปโลอยู่ไหมโปโลมานี่หน่อยครับ
ผมติดผมโดนเหยียดอ่ะ
โปโลอยู่ปะ
เดี๋ยวจะว่าไปเรื่องอะไร
โดนแบบ
เอาอย่างนี้
โนเนมอย่างเงี้ยผมไม่ชอบ
โปโลอยู่ไหมครับ
ได้ยินพี่ปะได้ยินพี่ปะ
ได้ยินครับ
โอเค
จริงเรื่องพวกนี้
ถ้าเกิดไอโนเนมกับจนจับมือไปคุยกับไอ้บัสละเยียไป
ผมก็โดนกัน
ตั้งเงียบ
ครับ
อ่ะให้พี่พูดก่อนเลย
ใจเย็นครับให้
เดี๋ยวเรื่องพวกนี้พี่มองว่าไม่ต้องแบบอะไรอะไม่ต้องโทษกันหรอกเดี๋ยวพี่จัดการให้พี่รับจบอยู่แล้วเดี๋ยวเคลียร์เองทั้งเรื่องของหลุยที่พูดมาแล้วก็เรื่องของจอยว่าเรื่องของทุกคนพี่มีอยู่ในมือหมดละเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวประกาศให้โอเคปะมันไม่จบแค่นี้หรอกมันมีอยู่ในมือพี่อีกรอพี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่จัดให้ประมาณนี้ครับ
แตกยกตี้อ่ะประมาณนั้นที่เขาได้บอก
คือไอเรื่องที่ผิดว่าไปตามผิดแต่ว่าเรื่องเคลียร์ใจนี่คุยกันได้
ใช่ใช่ครับ
เมื่อกี้ตั้มจะพูดอะไรหรือเปล่า
พูดแล้วก็ตามที่พูดเลย
คุยกับใครให้คุยกับใคร
ผมเห็นด้วยกับพี่รามนะต้องเคลียร์ใจกันนะ
เพราะว่าไม่ได้ไปเหยียดใครอ่ะ
ตึงไปปะตึงไป
ก็ตามที่พี่โดบอกเลย งั้นก็ เราต้องคุยอะไรอีกปะ
ไม่น่านะ
แน่ใจเหรอครับว่าคุณบัสไม่ได้เหยียดใครอ่ะคุณ
ไม่เป็นไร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 ใจเย็นปล่อยไม่เป็นไร
ผมว่าควรเคลียร์ใจกัน
ผมมั่นใจนะว่าผมไม่ได้เหยียดใครอ่ะแต่ทำไมผมโดนเหยียดอ่ะ
ไม่จริงเรื่องนั้นเหมือนที่บอก
แล้วก็ปล่อยพี่โดเลยปล่อยพี่โดปล่อยพี่โดเลย
คือก็อย่างที่บอกครับว่ามันไม่เคลียร์ใจกันก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อย
ใช่ผมเห็นด้วยกับพี่แจ็คนะเพราะว่าต้องเคลียร์ใจกันครับมันจะได้รักกันเหมือนเดิมครับต้อง
งั้นพี่โดว่าไงพี่คือมันจะฉอกกันตรงนี้เลยอ่ะ
แต่พูดไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นแยกย้าย
ใครมีข้าวป่ะ
ไปงั้นเราแยกเราออกมาเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่เราเคลียร์ใจกันนะพี่ตั้มเราควรเคลียร์ใจกัน
มานี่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 พวกมานี่
เคลียร์ก็บอกเลยเคลียร์ก็นี่ไงไปบอก
ปะทะกันรอบได้
แต่เมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยประกาศเรียกทีหลัง
เออ
อะไรนะ เดี๋ยวเราค่อยประกาศเรียกเอามาเอาเหรียญทีหลังก็ได้
ยกซุด ใช่ไหม
เดี๋ยว
อันนี้สอง story รวมกัน150ใบอ่ะเขา
ไม่เพื่อน
แก๊งที่นี่เหมือนจะเก่งควรมีแต่คำพูดที่อย่าง
ไม่เพื่อน
จริงเหมือนพวกมดงาน
dmh เดี๋ยวผมแจ้งไว้ก่อน
ครับ
เราเอา protect เนาะ
เอาครับ
เอา
ไหม
แล้วก็เดี๋ยวเรื่อง
ทำก่อนไหมทำก่อนไหม เอาเดี๋ยวกูถามให้มาเดี๋ยวกูถาม
เอาไม่เอามึงจะปล้นกันไหมเนี่ย
แล้วก็เรื่องเหรียญ
พักก่อนเฮ้ยไอ้เหี้ย
เหรียญแคสไหม
เหรียญ cash เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมประกาศเรียก
protect รับไปก่อนเลยพี่
โอเครับไปก่อนถ้าอยาก
หรือแล้วแต่พี่แจ็คคุยกันเลยเดี๋ยว
จะให้ปลดก็มาบอกไว้ปลดไว้ก่อนนะมันไม่เสียตังค์นะ
โอเคครับโอเค
พี่เกตครับเหรียญพี่เลขอะไรครับ
มันไม่มีใครแจ้งใครหรอกไอพี่
คืองั้นมันก็เป็นแบบนี้พี่เอาเป็นแบบนี้แล้วกันพี่
ให้ผมคุยก่อนไหมถ้างั้นอะให้คุยกับสองแก๊งก่อน
พี่แจ๊คผมคิดว่าผมตัดสินใจได้แล้วมีในใจแล้ว
เอาดิ
ก็สมมติถ้าเกิดพี่โดมีอะไรของฝั่งพวกผมที่ผิดก็เด้งขึ้นมาเลยพี่ และส่วนของเขาที่มีบางส่วนของผมที่แจ้งไปแล้วหรืออะไรก็อยากให้มันคืออยากให้มันเคลียร์ในช่วงเวลาแบบใกล้ๆตอนนี้เลยได้ป่ะพี่หรือว่าต้องเป็นพรุ่งนี้หรือยังไง
ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่มันก็จะมีบางเคสที่มัน
พอจะได้เด้งทีเดียวเลยว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่าสมมติพี่เข้าใจอยู่ใช่ไหมครับว่าไอ้ส่งคำใบมันจะเป็นแนวไหน แต่ว่าพวกผมจะไม่จะหยุดใช่ผมจะหยุดตรงนี้แล้วคือไม่ได้จะเอาอะไรแจ้งเข้าไปเพิ่มแล้ว
ไม่รวบแล้วหลักฐานผมไม่เอาแล้ว
ไม่จริงๆเดี๋ยวตัดมันตัดแค่เที่ยงของ
ใช่พี่ก็คือไอ้ตรงนี้เราทั้งหมดเลยก็คือเรื่องอะไรที่มีอยู่หรืออะไรที่ยังไม่ได้แจ้งหรืออะไรไม่ต้องไปแจ้งก็คือหยุดเอาที่มันแค่ เรื่องที่มันเดินไปแล้ว
ที่พี่โดรับรู้มาประมาณนั้นใช่ไหม
ไม่จริงๆเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่พูดตามมาตรฐานเดียวกันเลยก็คือให้แค่เที่ยงวันแค่นี้หลังจากนี้พี่ไม่รับแล้วใช่ปะ เอาไว้มันเป็นมาตรฐานเดียวกับทั้งฝั่งเดียว
ได้ครับ
ตามมาพี่ของพี่ดีกว่าเองจะยังไงก็แล้วแต่เองแล้วกัน
โอเค
ปล่อยไปของเราปล่อยไป
โอเค
ไอ้เรื่องเบรก story
เรา
เรื่องเบรกไหน
ไม่ไอแนปปี้ไงเป็นไงบ้างพี่โดนแนปปี้เป็นไงบ้าง
แต่พี่เดี๋ยวต้องถามเจเล่นะเพราะว่าจริงๆของสองส่วนนั้นนะพี่ให้เจเล่เคลียร์จริงๆพี่มาดูแค่นี้เฉย
อันนั้นมันชัวร์แล้วไม่ใช่เหรอพี่ที่เหมือนที่ผมได้ยินมา
มันชัวร์แล้วครับ
แล้วนะ
มันน่าจะชัวร์เลยเดี๋ยวเจเล่จัดการให้
จนถึง story
แล้วก็มีบิลลี่แหละพี่บิลลี่อ่ะ
ไว
นี่ตามเจเล่
เปียกยังโดนไว
สองคนนะผมคิดว่าน่าจะชัวร์แล้ว
ใช่ของเปียกโดนโคตรไวอ่ะพี่โด
ใช่เปียกโดนไวมากเลยจริงๆผมไม่ค่อยอยากจะนี่หรอกแต่เรื่อง
อันนั้นค้างตั้งแต่ story ที่แล้วอ่ะ
ผมไม่
แนปปี้กันนั่นนะพี่ผมว่าต้องเคลียร์เลยนะพี่โดเพราะว่ามัน
ไม่ได้เสีย
ตั้งแต่รอบที่แล้ว
story อ่ะ
ผมสี่คนมาแล้วแหมพวกคุณปล่อยผมวิ่งกันเลยนะ
รอหน่อยครับรอหน่อยครับผมกำลังมาเคลียร์เย้ทดลอง
พี่เกตอยู่ไหนอ่ะเอาเหรียญให้
มาเอาเหรียญมาหน่อย
เดี๋ยวพี่เกตไป
เลขอะไรพี่
42ครับ
ผมเหรียญอยู่ในตู้อ่ะเดี๋ยวผมไปเอามาให้ครับ
ยังไงพี่ตั้มพี่มีอะไรติดใจอะไรไหมพี่
ไม่เก็บไว้ในตัวมันปนไม่ได้
ก็คุยไม่รู้เรื่องหรอกเมื่อกี้หน้าสภามันจะคุยยังจะซัดกับกูอยู่เลย
42
แสดงว่าติดใจ
ถูกปะล่ะเมื่อกี้มันพูดดีๆปะล่ะกูก็ไม่พูดดีด้วยหรอก
ติดใจเอาต่อติดใจเอาต่อ
เพื่อนผมยังติด
ไอ้มึงมันจะพูดแซะกูอยู่เลย
ถูกพี่ถูก
มันจะพูดแซะมึงทำไมอ่ะ
42
รวย
พี่เกตแล้ว
ปล่อยมันเลย
มันที่แคสนี่คือต้องไปทวง
เคลียร์ให้ก็เขา
เดี๋ยวเคลียร์อะไรไม่เป็นไร
42ครับ42
ผมว่านะผมว่าควรหยุดสงครามมาตรงเนี้ยจริงๆอ่ะ
กูบอกก่อนเลยนะไม่มันมาคุยดีกูไม่ได้
ผมมองว่าฝั่งหนูนะเขาไม่อะไรนะบางคนอ่ะหมายถึงว่าส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ผมมองว่าไม่อะไรเว้ยอย่างตอสอย่างอะไรเงี้ยผมว่าฝั่งหนูไม่มีอะไรหรอกมันจะมีแค่บางคนเว้ยแบบมีคนสองคนคนเดียวอ่ะที่แบบจะเอาต่อหรืออะไรเงี้ยแต่คนอื่นผมมองว่าไม่ได้อะไรกับเราอยู่แล้วอ่ะมีแค่คนเดียวเว้ยมีแค่คนเดียวที่มีปัญหา
ไม่ไงมันรอไหม
ไอ้มึงนี่มัน
เปลี่ยนไม้มาแล้วมันเอาหน่อยใช่ป่ะ
ไม่มันเปลี่ยนไม้มาแล้วเปลี่ยนไม้มาแล้ว
ชอบกล้วยไหมครับชอบกล้วย
เปียก
ใส่อะไรนะ
เฮียไม่เป็นไรนะพี่อยู่เว้ย
เอ้ยไอ้บาสมันบอกมันไม่ได้เหยียดใครมึงโดนพวกกู
จริงด้วย
มันบอกไอ้เฮียโนเนมชั้นต่ำ
เนี่ยผมอยู่หน้าดีเนี่ยวิ่งมาดิ
แต่ไม่มีคนรู้จักมึง
มึงฟังกูนะไอ้บัสยังด่ากูโนเนมมันมาด่ากูว่ากูโนเนมกูก็ด่ามันให้ดิมาแก้ไอ้ตรงคุกอ่ะ
พี่ตั้มพี่ต๊อดอยากคุยกับผมว่ะอยากคุยเรื่องอะไรเรื่องใบมั้งน่ะเดี๋ยวผมไปคุยกันนะ
ไปดิมึงเอากูไปด้วยเลยมึงเอากูไปด้วยเลย
ไปเลยไปฟังเลยดิ
จังไงเฮียน้องเปียกกูไปไวจัดเลยสัตว์
เวลหนีไปเลย
ไม่เราต้องเป็นแก๊ง
อันนี้เรื่องของกปโลเฉยๆครับ
ครับพี่
ฮัลโหลนายกครับ
ไอ้ตั้ม
ครับพี่ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าแบบหลักฐานอยู่ในมือของแบบนายกเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
แล้วก็ปล่อยไปตามที่พี่โดเขาจะ
แล้วถ้าสมมุติว่ามันสมมตินะแล้วแบบแล้วมันแดงกันครึ่งแก๊งต่างคนต่างครึ่งเนี่ยแล้วมันจะทำยังไงวะ
อันนี้
จะบอกนะว่าตามนั้นอ่ะ
ตอบไม่ถูกเลยพี่
เอาก็ใช่ไง
เพราะผมก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเหมือนกัน
พวกมึงทำใจกันได้เหรอ
ผมมองถ้าส่วนตัวตั้มพี่มองว่าแบบให้มันจบตรงนี้ดีกว่าเรื่องใบอะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อกี้ผมก็พูดกับพี่โดนแล้วว่าไอ้หลังจากนี้ก็คือไม่ได้อะไรแล้ว จากที่อันนี้
แบบหลักฐานอะไรเงี้ยคือปล่อยให้มันจบตรงนี้ไปเลย
ทุกวันนี้มันก็ต่างเสียหายไปเยอะแล้วถ้าต่างคนต่างจบอ่ะมันจะได้ไม่มีใครโดนแดงแล้วแบบเพื่อนๆจะได้อยู่กันครบแบบเนี้ยอย่างเงี้ยจะดีกว่าไหม เผื่อเราจะได้เล่นกันต่อได้ไง
ครับพี่เปาก็คือเมื่อกี้ที่ผมคุยกับพี่โดก็คือไออันไหนที่มันเดินเรื่องอยู่แล้วหรือว่า มันรออะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็คงต้องปล่อยไปแต่ว่าอันไหนอันใหม่หรืออะไรก็ไม่พวกผมไม่ได้มีอะไรเลยครับ
โอเค
ใช่ครับพี่อันใหม่ก็คือจากตรงนี้ก็คือไม่ได้ไปเสริมอันไหนแล้วหรืออะไรไม่ได้ตามอะไรเลยครับ
แล้วอันเก่าเป็นยังไงนะครับ
อันเก่าก็ผมไม่รู้ครับคือเพราะมันมีตั้งแต่เรื่อง story ที่แล้วด้วยครับ ที่รอคำตอบรอเขาใช่ครับพี่
โอเคครับ
เดี๋ยวเราไปคุยกันเองแป๊บนึง
จะมารอ
มีใครเสริมอะไรกันปะ
มาเอางี้พี่ฟังนะฟังรามหน่อยพูดก่อนถ้ามันมีได้ยินว่าเคสว่าที่แบบว่าเอาเรื่องเก่ามาพูดได้ใช่ป่ะพี่เข้าดิสลามอ่ะกดห้องส่งหลักฐานอ่ะเหมือนปรมาณูรอระเบิดเวลาพี่ก็ไปดู
ไม่คืออันเก่าไม่ได้หรอก
มันบอกเราไม่เสียอะไรเลยเราเสียเย็บเปียกไป
เย็บเปียกไปไวเลย
มันเอาไอ้เปียกไปอ่ะ
ปืนบวกสี่นะปืนบวกสี่ด้วยนะ
ต้องเอามันดิ
ทำไมทีนี้มาพูด
เข้ามาก็ต้องรีตัวหรือเปล่านะ
อย่าไปยอม
เลยมันโดนรีตัว
ครั้งมันด่าพี่
ไม่
มึงจะโดนแบนเองไอ้สัตว์
ตีไปอย่างงี้ว่าตีไปว่าของเขาก็มีของเขาก็มีก็ไอ้แนปปี้อะไรที่มึงพูดกันอ่ะ
ใช่ใช่
ไอ้หลุย
ไม่คุ้มพี่ไม่คุ้ม
บิลลี่
ไม่แล้วมันจะทำไงมันทำไงแล้วให้ทำไง
มันมีของไอเฉินด้วยนี่
มันก็ต้องปล่อยความผิด
ทำอะไรอ่ะนี่อยากรู้
เห็นคนมันบอกมันมาแต่ไหน
รอดูเอฟเฟกต์ไม่เอางี้พวกมึงทุกคนฟังกูเอางี้เอฟเฟกต์หลังจากเนี้ยเดี๋ยวกูจะถามพวกมึงอีกทีก็มึงรอดูในหนังสือพิมพ์อะไรก็ได้แล้วกันเผื่อถามในกลุ่มในอะไรเดี๋ยวคุยกันก็ได้ตรงนี้ เรื่องหลักฐานเพราะมันคือเรื่องข้างนอกแล้ว เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีก็ได้เดี๋ยวถามพวกมึงอีกทีว่ายังไงรอ take effect หลังจากนี้รอว่าเขาจะแจ้งเพิ่มไหมหรือว่าเราจะมีใครโดนแบนเพิ่มไหมอะไรอย่างนี้แค่นั้นเพราะตรงนี้เรามาคุยกันมันก็ เราก็ยังไม่ได้แจ้งอะไรถูกปะล่ะแต่เอางี้
เที่ยงนะต้องก่อนเที่ยง
ใครมีหลักฐานเตรียมไว้ในมือก็ดี เอาแบบนี้แล้วกัน
แต่มันก่อนเที่ยง
แล้ว
หลักฐาน story นี้ถูกไหม
ใครมีแล้วก็ ยัดส่งในนี่เลยในกลุ่มไว้ก่อนเก็บไว้เลยแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเผื่อไว้
โอ้บึมเลยดิ
ไม่ใจดีกับเรา
เผื่อไว้เราไม่ได้จะนี่นะเผื่อไว้
โดนเรื่องอะไร
มันส่งใน
ผมโดนเรื่องอะไรครับ
ก็บอก
ไม่โดน
เต็ม
เล่นไปเลยมันเล่นกับเราแล้ว
ผมไม่โดนอยู่แล้วผมจะโดนเรื่องอะไรอะถ้ากฎมันออกมาใหม่อะไรเงี้ยแสดงว่าผมมันก็ไม่ได้ถูกปะ
ให้พี่เปามาคุยก็ไม่ยอมนะ
ถ้ากฎเขียนขึ้นมาใหม่ผมโดนเรื่องอะไร
ไม่ยอมหรอกเฮีย
ไม่โดนผมโดนเรื่องอะไร ผมไปทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไร
แต่อย่าลืมฝั่งเราคุยกับเรากันด้วยอย่าลืมว่าเราจะมีใครไปเพิ่มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ด่าปกติ
ไม่มีหรอก
ไม่มี
บูลลี่อะไรผมไม่ได้ไปบูลลี่ไปอะไรผมก็ด่าปกติ ผมด่าแบบนี้อยู่แล้วปกติถ้าไปด่าไอ้เหี้ยไอ้หน้าไอ้พ่องตายแม่งตายไอ้อ้วนไอ้ดำอันนั้นผมโดนอยู่แล้วไอ้ลาวอะไรอย่างเงี้ย วันนั้นปกติมีอยู่แล้ว
มาน้องกูไปตัดหญ้าผู้กอง
ถ้าหลังจากเนี้ยเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวฟาเกตแลนกับตั้มลอยแบทโดนมึงก็อยู่กันเองอะ
เดินแล้วผมว่าของเราไม่ได้มีโดน
ไม่มีแล้วกูเรา
จะไม่พูดเลย
ถ้าเกิดพี่ตั้มกับพี่เกตไปเดี๋ยวผมพาดับเบิลเฮดไป
เอาจริงเว้ยพี่พวกแม่งหลุดมากกว่าเราอีกเฮียพวกเราแม่ง
ไม่แล้วใครที่อัดอะไรไว้ในต้นมึงเก็บไว้ด้วยเดี๋ยวอย่าเพิ่งลบเด้อเผื่อมีอะไรที่ต้องใช้
แต่กูถามมาที่ของกูมึงไอ้นี่ยังถามไว้ก่อน
แจ้งไปแล้วเขาบอกว่ารับเรื่อง
ผมจะบอกว่าถ้าเกิดเขาจะเล่นกับของเจตตี้ที่แบบเจตตี้บัฟเรื่อง story แล้วอ่ะก็มึงก็ขุดตั้งแต่ของไอ้หลุยที่มันด่าพ่อใน fight แรกใน
กูมี6 คลิปอ่ะ
มึงฟังนะเว้ยคือถ้าเขาไม่ยอมตรงนี้มึงก็ไม่ต้องยอมเหมือนกัน
แต่มันไม่น่าจะขุดได้หรอกเพราะมันไม่เกินเท่าไหร่นะ24หรือ48นะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาง่าย
ไม่แน่เดี๋ยวเขาอาจจะบอก
ถ้ากู
ก็ไม่
นะเว้ย
กูโดนฟรี
ถ้ากูจะโดนใบอ่ะกูจะโดนแค่ตรงนั้นแหละไอ้ที่ไปนั้นแหละ
ไม่เพื่อนแล้วถ้าตรงนั้นมันผ่านไปแล้วไงแล้วมึงจะโดนได้ไง
มันก็ไม่โดนแล้วไง
ถ้ามึงจะโดนตรงนั้นก็โดนไปให้หมดไปเลยเอาไม่ให้หมดไปทุกอย่างอ่ะเอาให้เละกันไปข้างอ่ะ
ถ้ากูโดนอ่ะมึงรอดูเลยนะดีถ้ากูโดนก็ตามนั้นเลย
กูก็ไม่ยอม
อาจจะใช้ไอ้นี่นะแบบ
ไม่ได้ถ้าใครโดนอีกก็เนี่ย
ไว้นานแล้ว
รอระเบิดระบางบางระจันอะบึ้ม
รอก่อน
ถ้าพูดแค่ชุดไม่ใช่เรื่องหรอก
อย่าเพิ่งพูดอะไรไปเรื่อยนะมึงรักษาหน้าประเทศหน่อยเราโปรอยู่อ่ะ
คนดีไอ้ควยเฮียเพื่อนตายไปคนหนึ่งแล้ว
แยกย้ายดีกว่าไป
คนดีเฮีย
ไอ้เปียต้องไม่ตายฟรี
เฮียดีกว่าไปดีกว่า
ไอ้เปียต้องไม่ตายฟรีใช่ไหม
เพื่อนต้องมาตายฟรีน้องมึงมาตายฟรีเว้ย
ปโลโดนเรื่องอะไรครับปโลโดนเรื่องอะไรปโลโดนเรื่องอะไร ถ้าไม่แจ้งผมผมก็ชิวๆอยู่แล้ว มันจะมาแจ้งผมเรื่องได้ไงเฮีย
เรื่องคันนี้
เขาด่าผมด่าแบบนี้
เตรียมอะไรครับไม่ขับหรอกยาวขนาด
ไปไหนไปไหนจะไล่แล้ว
เจ๊
เอารถไปคืน เอ้ยพี่เกดได้หรอ
มาว่างสองว่างสอง
พี่โตเกียวขอตังค์ขอเอาเลยพี่